กองทัพเลบานอน ซึ่งถูกจำกัดบทบาทจากสถานการณ์ในภูมิภาคกำลังจะเริ่มภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่ง เมื่อจะเสนอแผนการปลดอาวุธกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ต่อรัฐบาล ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เดิมที เบรุตตั้งเป้าว่าจะปลดอาวุธกองกำลังติดอาวุธชีอะห์นี้ให้เสร็จสิ้นภายในสิ้นปี แต่กำหนดเวลาดังกล่าวอาจไม่สามารถทำได้จริง เพื่อช่วยรัฐบาลเลบานอน ควบคุมอำนาจทางทหารของฮิสบุลเลาะห์รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ได้ให้คำมั่นว่าจะมอบความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติม มูลค่า สองร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งรวมถึง สี่สิบ ล้านดอลลาร์สำหรับกองกำลัง Internal Security Forces หรือ ไอ เอส เอฟ ที่มีฐานอิทธิพลจากกลุ่มซุนนี นอกจากนี้ กองทัพเลบานอน ยังจะได้รับการสนับสนุนจากที่ปรึกษาของกระทรวงกลาโหมสหรัฐ บริษัท Sincerus เป็นผู้ให้บริการหลักในประเทศ ภายใต้โครงการ Global Defense Reform Program หรือ จี ดี อาร์ พี ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมของสหรัฐ พนักงานของ Sincerus ล้วนเป็นอดีตนายทหารสหรัฐ ที่เข้ามาช่วยฟื้นฟูหลักนิยมทางทหารและโครงสร้างองค์กรของ Operas กองทัพเลบานอน รวมถึงให้คำปรึกษากองทัพเรือเลบานอนที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่เกี่ยวกับยุทธศาสตร์และการปฏิบัติการ กระทรวงกลาโหมสหรัฐกำลังวางตัวเป็นผู้นำในกลุ่มกองทัพ และหน่วยข่าวกรองต่างชาติที่ต้องการสนับสนุนเลบานอนในสภาวะการเมืองภูมิภาคปัจจุบัน จากเดิมที่เลบานอนมีข้อตกลงความร่วมมือทางทหารน้อยกว่า สิบ ฉบับเมื่อ สิบ ปีก่อน ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็นกว่า แปดสิบ ฉบับแล้ว เบื้องหลังสหรัฐ ฝรั่งเศสในฐานะอดีต เจ้าอาณานิคมยังคงรักษาความร่วมมือทางทหารในเชิงประวัติศาสตร์ไว้ แต่ประเทศพันธมิตรในกลุ่ม Five Eyes ได้แก่สหรัฐ อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ก็ได้ขยายบทบาทมากขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อังกฤษเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน รัฐบาลลอนดอนได้จัดสรรงบประมาณให้บริษัทที่ปรึกษาทางทหาร Ark Group ซึ่งนำโดยอดีตนักการทูตอังกฤษ อลิสแตร์ แฮร์ริส ดำเนินโครงการ Lebanese Armed Forces National Security Assistance Program ด้วยงบประมาณปีละ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ขณะเดียวกัน บริษัท Siren Associates รับผิดชอบโครงการ British Policing Support Program บี พี เอส พี ร่วมกับ ไอ เอส เอฟ แนวโน้มการเข้ามามีบทบาทเพิ่มขึ้นนี้อาจชัดเจนยิ่งขึ้น หลังจากการแต่งตั้ง Blaise Metreweli อดีตหัวหน้าภารกิจของหน่วยข่าวกรองลับอังกฤษ หรือ เอ็ม ไอ หก ประจำกรุงเบรุต ขึ้นเป็นผู้อำนวยการใหญ่ของหน่วยงานเมื่อไม่นานมานี้